Life is easy when you're up on the
วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องคนที่เชื่อพระเจ้าแค่เปลือกนอก หรือเชื่อศาสนา แค่ผักชีโรยหน้า พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ในหนังสือสองทิโมธีบทที่สามข้อที่ห้าว่า เขามีสภาพทางของพระเจ้าแค่เปลือกนอก แต่ฤทธิ์ของทางนั้นเขาปฏิเสธเสีย คนอย่างนี้ท่านจงผินหน้าหนีจากเขาเสีย ความหมายพระคัมภีร์ข้อนี้ หมายถึงว่า เขามีสภาพทางของพระเจ้า แค่ภายนอกเท่านั้น แต่ส่วนลึก ในจิตใจของเขา เขาไม่เชื่อพระเจ้า นั่นหมายถึงว่า เขาแค่ทำความดี เป็นรูปแบบ แค่เป็นฟอร์มรูปแบบของการกระทำดีเท่านั้นแต่ส่วนลึกนั้น เขาไม่จริงใจ ต่อการที่เขาจะเชื่อความจริงในพระเจ้า และพระคัมภีร์บอกว่าคนอย่างนี้ท่านจง ผินหน้าหนีจากเขาเสีย นั่นหมายถึงอย่าไปเทียมแอก กับคนเหล่านี้ เมื่อเทียมแอกแล้ว เดี๋ยวเชื้อแห่งความบาปนั้น จะเข้าตัวเรา ปัจจุบันนี้มีคนที่ถือแค่ศาสนาเพียงผิวเผินแต่ไม่ปฏิบัติตามแก่นแท้แห่งความจริง มีมากมายนะครับ รวมทั้งคนที่เชื่อพระเจ้า แบบผิวเผินด้วย แค่อวดอ้างพระเจ้าแต่ไม่กระทำตามพระคำของพระองค์ พระคำดังกล่าวสอนว่าคนเช่นนี้ เขาจะไม่ได้รับพระพร และอย่าไป หุ้นส่วนกับคนเหล่านี้เพราะเขาไม่เชื่อความจริง พระคัมภีร์กล่าวไว้ถูกต้องแล้ว เพราะว่าพระคำของพระเจ้านั้นสอนให้เราบริสุทธิ์ อย่าให้มี สิ่งเปื้อนเข้ามาในชีวิต โดยไม่ไปเข้าส่วน กับคนผิดคนบาปคนชั่วร้าย พระคัมภีร์ในหนังสือติตัสบทที่หนึ่งข้อที่สิบหก เขียนไว้ดังนี้ว่า เขาออกปากยอมรับว่าเขารู้จักพระเจ้าแต่ว่าในการกระทำของเขาเขาก็ปฏิเสธพระองค์ โดยการประพฤติตัวเป็นที่น่ารังเกียจ และไม่เชื่อฟังและไม่เหมาะที่จะทำการดีใดๆเลย พระคัมภีร์กล่าวไว้ถูกต้อง และพระคัมภีร์นั้น ทันยุคทันสมัยตลอดกาล ในปัจจุบัน โลกมนุษย์ก็เป็นเช่นนั้นครับ มีคนจำนวนมากเขาออกปากยอมรับว่าเขารู้จักพระเจ้า แต่ว่าในการกระทำของเขานั้นเขาปฏิเสธพระองค์ เขาเชื่อว่าพระเจ้านั้น แค่เป็นพิธีเท่านั้น ลักษณะคนเช่นนี้เพียงรับ ด้วยปาก แต่ว่าใจของเขาไม่ได้กระทำตาม เหมือนกับคนที่มือถือสาก ปากถือศีล ไม่ต่างกับเหล่าธรรมจารย์หรือพวกฟาริสีฟาริสายที่พระเยซูทรงตรัสว่าเป็นพวกหน้าซื่อใจคด ทำเพื่อเอาหน้าและอวดเกียรติชื่อเสียงและคอยจับผิดคนอื่น บางคนคิดว่าเหล่าธรรมจารย์ผู้รับใช้พระเจ้าของ ทางศาสนาคริสต์นั้น เป็นคนดีทุกคน แต่ว่า ขอให้เรา ได้ดูผลจากการกระทำของเขา ในพระคัมภีร์ได้สอนให้เราดูว่าเหล่าธรรมจารย์นั้น มีคนไหนบ้าง ที่ปฏิบัติตาม และมีคนไหนบ้างไม่ปฏิบัติตาม โดยพระเยซูคริสต์ ได้ชี้ตัวอย่างให้เราและสั่งสอน คนที่ไม่ปฏิบัติตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าธรรมจารย์ในสมัยนั้น ซึ่ง สมัยนั้นเขาเรียกว่าพวก ฟาริสีฟาริสายเป็นผู้ที่รู้เรื่องพระคำของพระเจ้าดีแต่ว่าเขาเชื่อแค่ภายนอก ตามที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ดังกล่าว คนที่มีสภาพทาง ของพระเจ้าแค่เปลือกนอก หรือเชื่อทางศาสนา แบบผิวเผินนั้น ถือว่ายังไม่กลับใจใหม่ ยังไม่บังเกิดใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณนั่นหมายถึงว่าเขายังไม่หันเหจาก ความผิดบาป เขาแสวงหาสิ่งที่ตามองเห็นที่เป็นประโยชน์ทางฝ่ายโลกเขาทำเพื่อตัวเองหรือหมู่คณะ คนเช่นนี้ยังตกเป็นทาสของบาปซึ่งนำไปสู่ความตาย หากเขาทำดีทำกุศลก็เพื่อประกาศเอาหน้าเพื่อเอาเกียรติเท่านั้น นอกเหนือจากนี้แล้วคนเช่นนี้เขาไม่ยอมรับความจริง ฉะนั้นเขาจึงมีใจแข็งกระด้างเย่อหยิ่ง จองหอง มักสร้างความชอบธรรมของตนเองขึ้นแทนความชอบธรรม ที่มาจากพระเจ้า ที่ผมพูดเช่นนั้น ก็มาจากพระคัมภีร์ในโรมบทที่สิบข้อที่สาม เขียนไว้ชัดครับ เขาไม่รู้จักความชอบธรรมของพระเจ้าและสร้างความชอบธรรมของตนเองขึ้น ฉะนั้นเขาจึงไม่ได้รับความชอบธรรมที่มาจากพระเจ้า คนเช่นนี้เขาจะไม่ได้รับพรที่มาจากพระองค์เลย นี่เป็นความจริง พระคัมภีร์สอนว่าให้เราระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าพระคัมภีร์เตือนสติเราไว้ จะมีผู้ล่อลวงเช่นนี้เกิดขึ้น เพราะมาในคราบของนักบุญนักบวชหรือมาในคราบของนักเทศจอมปลอม ซึ่งพระคัมภีร์ชี้ความจริงให้เรารู้โดยคำสั่งสอนที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์ องค์พระเยซูคริสต์สั่งสอนไว้ชัดเจนนะครับ ผู้ใดผิด ถึงแม้ว่าจะเป็นเหล่าธรรมจารย์พระองค์ ก็สั่งสอนและว่ากล่าวแบบตรงไปตรงมา ผู้ที่เชื่อแค่เปลือกนอก แก่นแท้ความจริงเขาไม่ยอมรับและเขาจะล่อลวงคนอื่นและตนเอง ก็ถูกมารล่อลวงด้วย น่าเป็นห่วงสำหรับคนเช่นนี้ เพราะว่าเขาแสวงหาความเท็จมากกว่าความจริง เขาแสวงหาผลประโยชน์มากกว่าความจริง เขาเอาศาสนา เขาเอาความจริงของพระเจ้านั้น เพื่อประโยชน์กับตัวเอง ฉะนั้นจงระวัง คนที่อยู่ในทางของพระเจ้าแท้เขาจะเชื่อฟังพระเจ้าและปฏิบัติตนเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพราะได้กลับใจใหม่โดยทางพระเยซูคริสต์ที่ทรงชำระความผิดบาป เขารู้แน่ชัดว่าพระองค์เท่านั้นที่สามารถยกโทษความผิดบาปของมนุษย์ได้ พระคัมภีร์ ในหนังสือสองทิโมธีบทที่สามข้อที่ห้า ที่ผมกล่าวไปแล้วนั้นว่า คนที่มีสภาพทางของพระเจ้า แค่ภายนอกหมายถึงว่าแค่เปลือกนอกเท่านั้น เขายังไม่ได้กลับใจใหม่ เขายังตกอยู่ในความผิดบาป ด้วยเหตุนี้ องค์พระเยซูคริสต์ จึงมาบังเกิดในโลกนี้ เพื่อคนผิดบาปและเพื่อคนที่ เขา ตกอยู่ในความมืดมิดเพื่อเขาจะได้พบความสว่างและเขาจะรู้ความจริง ยังมีโอกาสอยู่ครับ ทำไมองค์พระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่างในการประกาศพระนามของพระองค์ เพื่อให้ผู้ประกาศอย่างมนุษย์นั้นกระทำตาม แบบอย่าง เหมือนกับพระองค์ เพื่อไปบอกคนอื่น เพื่อประกาศพระนามของพระองค์เพื่อให้เขาได้รับความรอดที่มาจากพระเจ้าเพื่อเขาจะได้รอดพ้น จากความผิดบาปนั่นเอง เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่คนจำนวนมากถูกล่อลวงโดยการครอบงำจากมารซาตาน พระเจ้ามีพระประสงค์ที่ส่งพระบุตรคือพระเยซูคริสต์มาบังเกิดในโลกนี้เพื่อจะเป็นอิสรภาพ และไม่ถูกครอบงำโดยความผิดบาป เมื่อคนไม่ถูกครอบงำโดยความผิดบาปแล้ว เขาจะไม่หันกลับไปทำบาปอีก นั่นหมายถึงเขาได้รับชัยชนะโดยพระเยซูคริสต์เพราะพระองค์เป็นผู้พิทักษ์รักษา เขาไว้ให้พ้นจาก ภัยอันตราย พ้นจากอำนาจของมารซาตานที่ครอบงำในชีวิตของเขาด้วย ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ฟังว่า เรื่องของพระเจ้านั้นไม่ใช่เป็นศาสตร์ความรู้ของโลกอย่างที่คนเข้าใจ เรื่องของพระเจ้านั้น เป็นพระวจนะของพระเจ้าอันมีชีวิตที่นำความรอดมาสู่มวลมนุษย์ เขาจะมีความหวัง และเขามีจุดหมายปลายทางที่พระเจ้า ให้กับเขาคือชีวิตนิรันดร์ เรื่องของพระเจ้า ไม่อาจนำมาโต้แย้งหรือเปรียบเทียบความเห็นอย่างโลกหรือตามหลักวิชาการตามตำราได้ นี่คือความจริงในพระคัมภีร์ ใครอยากรู้ มีพระคัมภีร์อ้างอิง อยู่ในหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อที่ยี่สิบข้อที่ยี่สิบเอ็ด เขียนไว้ชัดนะครับว่า เรื่องของพระเจ้านั้นไม่ใช่เป็นศาสตร์ความรู้ หรือนำมา เป็นข้อโต้แย้ง และเปรียบเทียบความเห็นอย่างโลกตามหลักวิชาการ นี่เป็นความจริง ด้วยเหตุนี้ คนจึงหลงผิดไปและพลาดจากจุดหมายแห่งความเชื่อที่แท้จริงไป เพราะเขาคิดว่าเรื่องของพระเจ้านั้นเป็นวิชาความรู้อย่างโลก วิชาความรู้อย่างโลกนั้นให้ความรู้แต่ไม่ใช่เป็นฤทธิเดช ขอบคุณพระเจ้าที่พระวจนะของพระองค์นั้นเป็นพระปัญญาที่มาจากพระเจ้าและเป็นฤทธิเดชและสามารถที่จะนำไปปฏิบัติให้สำเร็จได้ แล้วเขาจะเกิด ได้รับพรที่มาจากพระเจ้า คน ได้พลาดจากจุดหมายแห่งความเชื่อไป เพราะว่าเหล็กในแห่งความบาปนั้นยังฝังตัวในชีวิตของเขาอยู่ พระเยซูคริสต์มาช่วยมนุษย์เพื่อที่จะรอดพ้น จากเหล็กในเพื่อจะนำไปสู่ชีวิตในทางของพระเจ้า ฉะนั้นพระองค์ทรงห่วงจิตวิญญาณมนุษย์ เพื่อเขาทั้งหลาย จะได้เป็นไทยและจะได้ชีวิตนิรันดร์ ที่มาจากพระองค์ ผมอยากจะสรุป ในยากอบบทที่สองข้อที่สิบเจ็ดที่ว่า ความเชื่อก็เช่นเดียวกัน ถ้าปราศจากการกระทำก็ตายโดยลำพังแล้ว นี่เป็นความจริงนะครับ ถ้าความเชื่อ เรามีความเชื่อในพระเจ้าแต่ถ้าปราศจากการกระทำแล้วก็ตายโดยลำพัง แล้ว หมายถึงก็ตายเบ็ดเสร็จ โดยออโตเมติก คนที่เชื่อพระเจ้าเป็นเพียงเปลือกนอกไม่มีความจริงใจและไม่ปฏิบัติตามชีวิตของเขายังตกอยู่ในความบาปไม่มีประโยชน์ชีวิตนั้นไร้ค่า ซึ่งในพระคัมภีร์หนังสือยากอบบทที่สองข้อที่สิบสี่เขียนว่าแม้ผู้ใดจะว่าตนมีความเชื่อแต่ไม่มีการกระทำ จะได้ประโยชน์อะไร ความเชื่อจะช่วยผู้นั้นให้รอดได้หรือ นั่นหมายถึงว่า เขาไม่ได้รับความรอดถึงแม้เขาจะมีความเชื่อแต่ไม่ประพฤติตาม ความรอด ก็จะไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าผู้ทรงมีชีวิตอยู่และพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ประทานความรอดมายังมนุษย์เพื่อรอดจากบาปและรอดจากการถูกพิพากษา ลงโทษ ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ฟังว่า วาระสุดท้ายของโลกใกล้เข้ามาแล้ว จงแสวงหาความจริงในพระเจ้า แล้วเราจะพ้นจากการกระทำที่ตายแล้วมาสู่ชีวิตในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าอวยพร
The day is still God in the night. You talk of faith.